สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ map Altis นะครับ อ่าเป็น map ของ Arma Arma ทรีนะฮะ แต่เราได้มาดัดแปลงเป็น Minecraft นะฮะ ก็ map นี้ก็ใหญ่พอสมควรนะฮะ ก็ขนาดก็ประมาณ เอาหนึ่งหมื่นบล็อกคูณหนึ่งหมื่นบล็อกนะฮะ ความกว้างนี้ไม่ต้องพูดถึงครับ ใหญ่นะฮะ เดินคนเดียวคงเดินไม่หมดแน่นอนครับ แล้วก็ ตอนนี้เนี่ยมันอาจจะยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะฮะ แมปนี้ อาจจะต้อง เพิ่มอะไรเยอะนะฮะ ตอนนี้เราก็มาที่สนามบินนะครับ สนามบินนะครับ เป็นอ่า airfield นะครับ เป็นสนามบินใหญ่สุดของ เอ่อเกาะนะครับ มีเครื่องอะไรตั้งอยู่ด้วย อ่า โอเค ไม่เป็นไรนะฮะ ฮัลโหล Unzero ต้องการซื้อเลยหรือเปล่า มันซื้อไม่ได้นะ อ่า ตัวนี้เป็น map เอ่อ ตรงนี้เป็นสนามบินนะฮะ ก็ตรงนี้เป็นลานบินนะฮะ ลานบิน นะครับ อ่า เราก็ได้เป็น เอ่อ สร้าง map นี้ขึ้นมาเพื่อใช้ใน เอ่อ เพื่อใช้ใน เซิร์ฟ Army Craft นะฮะ เป็น Army Craft Altis Life นะครับ เอ่อ เป็นแนวการเล่นคล้ายๆกับ Arma สาม Altis Life นะฮะ ก็จะเหมือนกันเด้เลย แมปก็เหมือนนะฮะ แมปอาจจะไม่เหมือน ถ้าจริงๆนะฮะ แต่ก็คล้ายนะครับ คล้ายอยู่นะฮะ แมปอาจจะไม่ได้เหมือนซะจริงๆอะไร ก็คล้ายอยู่ ก็เมืองก็มีตรง ตอนนี้ก็มีแค่สองเมืองนะฮะ เราก็พยายามอัปเดตแมปมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราจะมารีวิวปืนให้ดูกัน นะฮะ ตอนนี้มีปืนอยู่สามเออห้ากระบอกนะครับ มีเอ่อ เอ็ม สิบสี่ ดี เอ็ม อาร์ นะฮะ แล้วก็ เอ็ม หกสิบ นะฮะ อี สี่ นะครับ แล้วก็ สกา แอล นะครับ สกา แอล นะครับ แล้วก็ เอ่อ เอ็ม พี เจ็ด เอ หนึ่ง นะฮะ แล้วก็ เอฟ เอ็น พี เก้าสิบ นะฮะ เอ่อ เอ็ม สิบสี่ ดี เอ็ม อาร์ ก็จะเป็น อ่า ไรเฟิลนะฮะ เป็นปืนแบบไรเฟิลนะครับ แล้วก็ เอ็ม หกศูนย์ อี สี่ นะฮะ ก็จะเป็น เอ่อ เป็นปืนกลหนักนะครับ เอ่อ ที่มีขนาดกระสุนที่หัวกระสุนใหญ่เป็นพิเศษนะฮะ แล้วก็ สกา L นะครับ เป็น Assault Rifle นะฮะ ปืนกลเบานะฮะ แล้วก็ เอ็ม พี เจ็ด เอ หนึ่ง ครับ เป็น เอ่อ เอ่อ Submachine Gun นะฮะ Machine Gun นะครับ แล้วก็ เอฟ เอ็น พี เก้าสิบ ก็เช่นกันนะฮะ เป็น Submachine Gun นะฮะ ตรงนี้เป็นสถานีตำรวจนะฮะ เราจะใช้ตรงนี้เป็นสถานีตำรวจนะฮะ เดี๋ยวเราจะก่อสร้างเป็นสถานีตำรวจอยู่ข้างในนี้นะครับ แมปนี้ผมเนี่ยไม่ได้ไปโหลดที่ไหนมานะฮะ ผมเป็นคนสร้างเองนะ สร้างจากโปรแกรมแล้วก็มาทำเป็น แมปเป็นหมู่บ้านอะไรเงี้ยฮะ ก็สร้างอยู่คนเดียวนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะ ทำม็อดให้เสร็จก่อนนะฮะ ก่อนที่จะเปิด closed beta นะครับ closed beta อาจจะต้องรอประกาศจากแฟนเพจนะฮะ หรือว่ากลุ่ม ของ Army Craft นะครับ แล้วก็มี กิจกรรมมากมายนะฮะ ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยโพสต์ไปในกลุ่มหรือแฟนเพจเนี่ยฮะ จะมีกิจกรรม มาให้ลุ้นกันนะครับ ว่าจะแจกของอะไรนะฮะ แล้ว เอ่อ ผมจะแจ้งไปอีกทีนะฮะว่า ผมจะเปิดรับตำรวจ ก่อนเปิด closed beta เนี่ยเมื่อไหร่นะครับ อาจจะต้องเปิดรับตำรวจก่อนนะฮะ เพราะว่าถ้าไม่มีตำรวจเนี่ย เดี๋ยว เอ่อ ประชาชนประชาชนเนี่ยมันก็จะไม่ ไม่ อ่า รู้สึกไม่ปลอดภัยนะครับ มันจะเกิดการปล้นชิงกันได้นะครับ ถ้าไม่มีตำรวจนะฮะ แล้วก็อาจจะมีหน่วยพยง อะไร พยาบงพยาบาลนะฮะ แล้วก็ เอ่อ เอ่อ จะทำสวนแอปปงแอปเปิลลูกพงลูกพีชนะฮะ ไว้ให้เก็บกัน แล้วก็ การขุดแร่ส่งแร่นะ ขนแร่ขนอะไรให้มีหมดนะฮะ จะคล้ายกับ อาร์เมียอาม่าสามนะฮะ Altis Life นะฮะ แล้วก็ระบบปงระบบปืนนะฮะ การสุ่มเกิดนะฮะ สุ่มเกิดจะเปิดได้ประมาณสี่เมืองนะฮะ แต่จะสุ่มอยู่ในเมืองนะครับ ระบบ safe zone safe zone นะฮะ เราจะไม่มีการกลับ ถึง spawn นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีการตายนะครับ ถ้าเกิดว่า ไม่มีการตายหรือเข้าเกม ใหม่นะ เราจะให้คุณเกิดที่ไม่ให้เกิดที่ spawn นะครับ อะไรขึ้นมาอีกโอเคปิดไป แล้วตอนนี้เราก็มีปืนนะฮะสีห้ากระบอกนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกคลิปหนึ่งนะฮะ อ่าปืน ให้ดูคร่าวๆก่อนว่าโมเดลเป็นยังไง การใช้งานเป็นยังไงฮะโอเค map เป็นแบบนี้ครับ map นะฮะ อาจจะไม่ได้สวยอะไรมากนะฮะแต่ก็ทำเองนะครับ อ่าโอเคตอนนี้ก็ชุดนะครับชุดก็อาจจะเป็นแบบนี้นะฮะ เป็นทหารเลยนะครับไม่มีการก๊อปมุงก๊อป mod ที่ไหนมานะฮะทำเองหมดนะครับ ระบบปืนก็เหมือนกันนะฮะโมเดลทำสดๆเลย นะฮะโมเดลนี่ก็ทำเองนะครับ ทำเองหมดนะครับโมเดลเนี่ย นะครับอันนี้ไข่ เดี๋ยว โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ แล้วคลิปหน้าผมจะรีวิวอะไรแล้วก็ติดตามชมกันด้วยนะครับ เราจะได้มาเอ่อเล่นด้วยกันนะฮะในวันเปิดเซิร์ฟจริงๆนะครับ มันแน่นอนครับระบบ Army Army Craft อาจจะมีอยู่สี่เซิร์ฟนะฮะ จะมี Altis Light แล้วก็ Axile Daisy แล้วก็ เปิดเล่นแบบ mission นะฮะเคลียร์ mission นะครับ ก็รอกัน รอเล่นกันได้เลยนะฮะผมจะเปิดวันไหนนะครับเปิด closed beta วันไหนนะฮะ Open Beta วันไหนก็ รอติดตามที่แฟนเพจหรือกลุ่มของ Army Craft นะฮะ ก็เป็น Minecraft คล้ายๆกับ Arma สามนะครับ ก็วันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายนะฮะบ๊ายบาย